กาดฉำฉาหรือตลาดฉำฉา ที่อำเภอสันกำแพง จะมีต้นฉำฉาขนาดใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ร่มรื่น น่าเดินมากๆค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์เพราะฉะนั้นจะมีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายค่ะ ทั้งคนจีน คนไต้หวัน คนต่างชาติ บ้านเราก็มาค่ะ บ้านก็จะเป็นบ้านของคนที่อยู่อาศัยจริงๆนะคะเพื่อนๆ เป็นการรวมกลุ่มคนที่ชอบอะไรเหมือนกันก็มาปลูกบ้านอยู่ด้วยกันค่ะเพื่อนๆ
แสงจันทราสาดสะท้อนลงมาลัดพาหัวใจไกลห่าง
อันนี้ก็จะใกล้ๆก็จะมี เวิ้งฉำฉานะคะ
สายทอความฝากเอาไว้ข้างทางและฉันหายแต่หายใจหายใจเพื่อไปชั่วกัน
จะเป็นที่ มีเพลงให้เราฟังด้วยนะคะ บรรเลงเพลง มีนักดนตรีร้องให้เราฟัง
จากไปจากกันไปก็ใจหายแต่หายใจหายใจเพื่อวันใหม่ เข้าใจและมันก็ไม่เคยจะเสียดาย ที่ไม่หวนคืน
แต่ละร้านเขาจะจัดของได้น่ารักน่ารักแล้วก็สวยทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ บอกเลยอยากเชิญชวนให้พวกเราได้มาเที่ยวกันที่นี่นะคะ เราก็นั่งฟังเพลงเพลินๆ เดินเที่ยวไปด้วยได้ฟังเสียงเพลงไปด้วยก็เพลินดี มีผ้าปักสวยๆ งาน Craft สวยๆ น่ารักน่ารักให้ได้เลือกชม พื้นที่กว้างขวางค่ะ คนขายของก็ friendly ค่ะ ไม่เรื่องมากไม่วุ่นวาย สบายๆ เดินเที่ยวได้แบบ โอ้โห ชอบชอบชอบ กาดฉำฉา อำเภอสันกำแพงค่ะเพื่อนๆ